สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์น้ำหนึ่งศิษย์โหรฟันธง ในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดในวันจันทร์ ประจำวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการเงินมีรายได้รายรับในหลาย ๆ ช่องทาง เช่น จากการรับจ็อบพิเศษ มีรายได้ใหม่ ๆ จากโครงการใหม่ ๆ การหาเงินในการรับผลประโยชน์ จากการสร้าง connection หรือช่องทางในสังคมและการเดินทางที่นำมาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ แต่ท่านจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัว และภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องทรัพย์สิน บุตรหลานและบริวาร ในช่วงนี้ก็จัดสรรให้ดีๆ สามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น หรือรับมือกับเรื่องที่จะต้องแก้ไขและการที่ท่านมีโครงการใหม่ๆ หรืองานที่เข้ามาให้แก้ปัญหากับการทำงาน ขอให้มีความเพียรพยายาม มีความอดทนเป็นที่ตั้ง ท่านก็จะผ่านไปได้ ด้วยความละเอียดและรอบคอบค่ะ การทำงานร่วมกับบุตรหลานและบริวาร การทำงานร่วมกับบริวาร ก็ขอให้ตรวจสอบปัญหาต่างๆให้ดี ก่อนที่จะมีการส่งมอบงานหรือการทำงานส่วนรวม เพราะในช่วงนี้ ท่านจะต้องดูแลและจัดการในเรื่องของเพื่อนร่วมงานและบริวารไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่แล้วมักจะมีเกณฑ์น้อยอกน้อยใจเก่งหรือมีความหึงหวง เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่มีความไม่เข้าอกเข้าใจหรือเข้าใจผิดกันบ้าง ท่านก็หมั่นดูแลเอาใจใส่ เอาอกเอาใจให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็จะทำให้ความรักหวานชื่นยั่งยืนค่ะ คนโสดเนื้อหอมเสน่ห์แรงเป็นธรรมดานะคะ แต่ในช่วงนี้ก็ขอให้ถนอมตัวไว้ก่อน เพราะยังอาจไม่ใช่เวลาที่จะตัดสินใจมีคู่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องโรคกระดูก ข้อเข่า ขา การเดิน การวิ่ง การทำงานหักโหมที่มากเกินไป ท่านต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้อยู่ในสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าจะออกกำลังกายก็ขอให้ ใช้การออกกำลังกายที่เป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ จะทำให้สุขภาพที่ มันดูแลเราก็จะรักษาสุขภาพให้อยู่ใน ความเป็นปกติได้ค่ะ เสริมสิริมงคลด้วย เหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา ด้านหลังดวงดี และสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระหริหรประทานพร ส่งเสริมความสำเร็จโชคลาภความมั่นคงทางการเงิน แก้ไขดวงชะตา กลับร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ